สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผม วันนี้ผมอยู่ป่าริมน้ำครับช่วง ปลายมันไม่ตายฝนแล้วนะมันเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผมผมพามาดูดอก สมุนไพรตัวหนึ่งที่เป็นดอกเขาออกดอกพอดีนะครับผมนั่นคือเจ็ดตะพังคีครับพวกรักษาเกี่ยวกับโรคกระเพาะนะครับหรือว่ากรดไหลย้อนมาดูกันเลยครับว่าดอกเขาสวยแค่ไหนนะครับ นี่นี่ครับเพื่อน ดอกของเขาดอกเล็กๆนะครับนี่ครับผมดอกของเขา ครับลักษณะใบของเขานะครับ จะเป็นสักๆอย่างนี้ส่วนดอกของเขานี่จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ เขาเรียกดอกขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะครับ แต่ที่เอาไปทำยาก็คือรากของเขานะครับนี่ครับนี่นี่ นี่นะครับนี่นี่รากของเขานะขุดมาให้ดูแล้วนะครับผมลักษณะใบของเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย นะครับผม ใช้รากของเขาล้างให้สะอาดแล้วตากแดดแล้วเอาไปต้มนะครับ ต้มดื่มนะครับผม นะครับนี่แหละครับผม ลักษณะเนี่ยร่างกายขึ้นของเขานะครับเห็นไหมครับนี่ ดูป่า นี่นะครับผม เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับผม อืม นี่แหละครับ สรรพคุณนะครับผมใช้รากของเขานะผมล้างตากแดดให้แห้ง ต้มน้ำดื่มนะครับผมเป็นยาบำรุงเลือดบำรุงกำลังนะครับผมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ หรือว่า แก้เอ่อกรดไหลย้อนนะครับช่วยได้ดีครับแต่ถ้าจะให้ดีจริงๆก็คือหนุมานประสานกายนะครับอันนั้นก็ดีเหมือนกันสำหรับคนที่เป็นโรค กรดไหลย้อนนะครับแต่ถ้าไม่รู้จักก็ตัวนี้เลยครับเจตพังคีครับผมนี่ครับตัวนี้เลยครับนี่ รากของเขาตอนนี้มีเยอะมากครับเนี่ยครับเนี่ยพุ่มเนี่ยเนี่ยนี่ช่อดอกใช่ไหม แล้วก็มาอีกครับนี่นี่ นี่แหละครับนี่อีกช่อหนึ่ง สองช่อสามช่อสี่ช่อห้าช่อดูเป็นช่ออุ้ยแตกช่อดอกแล้วคุณผู้ชม ออกดอกสวยมากเลยอ่ะ นี่นี่เล็กๆเอง นะครับนี่ นี่แหละครับจิตตพังคีในป่าชุ่มน้ำแถวบ้านนะครับ นี่ครับผมพาไปดูสวยไม่สวยนะครับเนี่ยแถวนี้ผมพาย้อนอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะท่านผู้ชมวันนี้ก็มากับพี่ติ๊กครับนี่แหละพี่ติ๊กครับนี่พี่ติ๊กครับผม นี่ผมไม่รู้ว่าสมุนไพรตัวนี้คืออะไรนะครับแต่ดอกเขาสวยมากท่านผู้ชมดอกออกเป็นดอกสีม่วงครับ นี่ครับนี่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  สวยไหมท่านผู้ชมสวยไหมนี่นี่ข้างล่างนี่ นี่เขาเป็นกลุ่มลักษณะเขาเหมือนไอ้นั่นเลยนะครับ เหมือนเอ่อผักอีตูนแมงลักนานะครับแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะครับนี่นี่นี่ลักษณะสวยมากท่านผู้ชมสวยสวยสีม่วงสวยมากเลยนี่แหละครับนี่ มีกลิ่นหอมและฉุนกว่านะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับนี่ครับนี่ ดูสิสว่างเขาความความสวยของเขานะครับผม นี่แหละครับนี่ สวยมากท่านผู้ชม พี่ติ๊กกำลังถ่ายอยู่นะครับ เจตพังคีนะครับผม นี่แหละครับนี่ แถวนี้มีเยอะครับ มีทั้ง เจตพังคี มียอทาม แล้วก็มี ว่านนางแฉ่งนะครับ หรือว่าโล่ทนงแดงของเรานั่นเองนะครับ นี่นะครับนี่ นี่พระอีตูทงกับมี่ครับ ตูนากับมี่แก่ทองอือทองเฟือกันครับนี่ เยอะครับเหมือนต้นว่าต้นอะไรคุมคนมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับนี่นี่นี่แหละครับนี่ สวยงามครับ สวยงามมากเลย นี่แหละครับบรรยากาศดีๆครับ มีคนมาเลี้ยงควายด้วย เลี้ยงควายรอๆสูรออีหลี นี่แหละครับนี่ เป็นไงพี่ติ๊ก
จ้าอยู่กับบรรยากาศสวยๆครับ
อืมสวยอีกแล้วสวยๆป่ะสวยซ้ำใด
อยู่กับธรรมชาติครับสวยๆ
เห็นไหมครับเสียงเสียงกบเสียงเขียดพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับอีสานบ้านเฮา ครับ ทุ่งเลี้ยงควายครับนี่มาถ่ายงานสมุนไพรครับโอ้ทางนี้ก็สวยครับนี่นี่ ดูสิมองไปเห็นสีม่วงๆคุณผู้ชม สวยมากเลยนะครับเนี่ยสวยครับสวยสวยสวย เห็นไหมครับมองไปสีม่วงหมดเลยสวยครับสวย ซึ่งผมไม่เคยเห็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า ผมไม่อยู่บ้านนาน <laughs> ผมกลับมาเยอะผมตื่นเต้นมากผมตื่นเต้นมากเลยครับดอกไม้ป่ากำลังออกดอกดอกไม้ป่ากำลังสวยเลยดูสิ คุณผู้ชมสวยมากสวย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 ครับนี่สวยครับนี่ นี่พี่โอ้โหพี่ พี่ติ๊ก ไม่สวยมากเลยครับนี่ ดูสิ ท่านผู้ชมสวยมากเลยท่านผู้ชม เป็นสีม่วงสวยมากเลยอะ โอ้ สวยมากเลยนะครับนี่เป็นป่าเลย สวยงามนะครับอ๋อ ดูสิครับท่านผู้ชม โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ สาดให้ดูนะ สวยมากเลยครับสวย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  สมุนไพรเป็นสิ่งที่ได้นะครับของแถมคือบรรยากาศสวยๆดอกไม้สวยๆดอกไม้ป่าสวยๆครับอีสานบ้านเฮ้าครับผมนี่นี่นี่สวยครับโอ้ย งามครับ ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป๋องแป้งสมุนไพรด้วยนะครับผมสนใจไหมสมุนไพรตัวไหนก็ทักเข้ามานะครับศูนย์ หก สี่ สอง เก้า สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่งครับป๋องแป้งสมุนไพรครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ